ถ่ายคลิปค่ะ ถ่ายคลิป สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ <laughs> เอาบอกต่อแม่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องครูไก่ ไม่ใช่ ช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ พี่น้องค่ะ มีแดนมาใหม่นะคะมื้อนี้ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมค่ะ
ค่ะ พี่น้องค่ะ มาอยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ แต่ว่ามาเล่นอยู่โดม
ปกติก็มาพักอยู่นี่ก็ได้เด้ แต่ว่าไปอยู่ทีมเขานะก็ได้อยู่
อยู่ทีมเจนีแดนนะคะ อยู่ชะนีแดนค่ะ
พี่เจนนี่
ป้าสิเป็นตากล้อง บ่ทันให้กินสัมผัสหยกปภาดาอยู่
วงหนึ่งสิได้ซ้อมเวทีนี้บ่
แม่น
ตอนที่ซ้อมแบบว่าซ้อมใหญ่ประมาณนั้นบ่ หรือว่าซ้อมแบบว่า
ก็ซ้อมตลอดไป จนกว่าสิเปิดวงจั่งย้ายเวที
มันก็สิเข้มข้นไง เดี๋ยวก็จั่งคนละเวทีอยู่นี่เหรอ
แม่น ก็คือตะกี้ล่ะ
เวลากันอยู่
มื้อนี้เด็กใหม่มาฮอดยังเนาะ ครูไก่ว่ามีเด็กใหม่มา
วงสองก็ยังไม่มาครบ
เป็นผู้หญิง ครูไก่บอกว่าฝากไว้กับเธอเด้อ ครูไก่ว่า
เราจะตักให้หมดหม้อเลย แล้วจะ
ห้ามถ่ายรูปและวิดีโอ ครูบอก เอ้า กูถ่ายอยู่
ไปแล้วก็เอาถ้วยวางไว้
สภาพ ไป ยังกระไดแต่ว่าอย่าเผ็ด
วงสองวงเหรอ
ใช่
ต้มจืดหมูใส่หน่อไม้ครับ
โอ้
ไปดู
กูกินบ่ได้ หน่อไม้ หน่อไม้สดหรือหน่อไม้หยัง
หน่อไม้สด
หน่อไม้สดใช่ไหม เบิ่งโลดค่ะ
รอก่อน รอก่อน
ยังบ่เสร็จบ่ค่ะ
จ้ะ
โอเคค่ะ เพิ่นให้
หรืออยากกินลูกศิษย์
ขอเบิ่งได้ไหมคะ
มีตอนดู ซาดูก่อน
เอาบ่ล่ะ จะกินหยัง เดี๋ยวไปเอาวงหนึ่งก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ย อยู่ข้างในเห็นแต่อยู่ในกระจก เพิ่นแนมเบิ่งน้ำได้ไหมน้ำ พอละ พอละ
มาหอมฉัน
พอละ
ไหน
สวัสดีครับ อย่าหันกล่องมาให้อีก
ครับ บ่ได้หันไป บ่แม่นหนูสิได้อันปิดถ่ายไหมบ่บัดนี้ เอาไปกินนำกันบ่ล่ะ ตักไปกินนำกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเอาเขา สายน้ำที่ไหลลอยผ่านสาวๆ ยามใดละสวยงามแสนหวาน ยามใดละสวยงามแสนหวาน และมีลีลาดังนกหงส์บิน นก
โอ้ย โอ้ย นั่งอีกแล้ว กินยากว่ะ
เอาเยอะไหม
เอาที่เรากินสองคนค่ะ
นี่เนี่ย
เดี๋ยวใช่วะ
เริ่มปวดกระดูกอะ
เป็นไง ไปแล้วค่ะ โอ้ยตะขวด
เอาจานห่อกระจก
จะเอาปะ เอา
มันก็จะมาหอด
บอฉันนึกว่าห้องครัวไง ไปค่ะ
ยางมันอยู่ลง ถ้าคิดว่าก็เปิด
ไม่อยากหัวหักหัวในค่ะ ไปเฮา ถ้าสวยไงเราเลยหัวเราะ
แม่เรามาก
หืม
นั่นแหละคนขับรถของ
อหย่าง
สาวน้อยลำเพลินโชว์
เราบ่
ไปหับดูมือไอ้เกียกไม่คนขับ
เตียขับมานี่บ่
เออ
อย่าไปเบิ่งเขาตีบัลเล่ต์นะ โอ้ยฉันลืมเอาหนามาให้ อ้อมอ้อมไกลๆมันจะสิได้โดน
ตกลงไป
ๆหอนเนาะ มือนี้คู่ตามาดิมือนี้ คู่ตาปล่อย blocking นะคะวันนี้ 1 ทุ่มนะคะ วันนี้เจอกันค่ะ
ไปอยู่อันหลายเล่นโทรศัพท์
ฮะ
ไปอยู่เฮือนเล่นโทรศัพท์ยามกลางคืน เพราะว่าเคยเฮ็ดงานยามกลางคืนนอนแล้วเขาก็นอนบ่หลับนี่
เออมันจริงๆ
ไปเล่นโทรศัพท์สายตาแบบสั่นเลยแบบว่าแนมเห็นหอดกำแพงเลย บ่เห็นหน้าคนเลยดิ
รีเหรอ
เออแต่แบบว่าเอ้า มันไปสวดมนต์แนมเข้าไปอันแนมไปข้างหน้าอาจารย์แล้วพากันนั่งนะ แนมไม่เห็นหน้าอาจารย์เลย
เฒ่าแล้วหรือเปล่า
ก็เลยว่าบ้าสายตาเขาเป็นคักกว่านี้มา
อยู่เทิงเวทีแห่งอัน นี่ค่ะค่ะตาฉันแหง
ไหนเนาะมานี่มันยากมาติ
ไอ้พ่นบอกว่ามึงหันฉันนอน นอนอหย่างก่อนนอนตาบ่สนิทเป็นบ่ เอามาเจค่ะ กินข้าวค่ะ เสร็จละ
สดชื่น
อยากได้กินอยากกินเจียวปลาแดกเนาะ
เอากระสอบ
คือสีแสบเนาะกินแล้วก็เจ็บท้องเนาะ
โอ้อยากกินนั่นน่ะ จำได้ไหมที่เคยสั่งมาน่ะ
แซ่บ
แคบหมูอ่ะ
อยากกินเนาะ คือสีแสบเนาะ
กระปุกละ59 บาท กินได้สามสี่
ปวดเจ็บแขน
เนี่ยกินได้3-4 หมื่นอยู่
นี่ค่ะ
มีช้อนไหม
อ๋อเป็นข้าวเหนียวเหรอ
มามียันช่องค่ะ
แม่แม่เจกินข้าว
ข้าวเหนียวเหรอ
แมน
เราไม่ต้องกินเยอะหรอกเดี๋ยวอ้วน
โอ้ย กินอ้วนเปียง
กูไปห้อง
มีแต่คนอ่านในคอมเมนต์นะคะ มีแต่คนถามว่ามันคือจอยอ่ะเป็นทำไมถึงผอมคะ ลดหุ่น
ไม่สบายไม่สบายค่ะ
นะคะบ่สำบายนะคะพี่น้องคะ
เอาบ่วงบ่วงไป
อื
เอาบ่วงหนึ่ง
บ่ปกติออกงานนำแล้วเฮาก็ เฮาสิแบบว่า
ทำไมมันเป็นอะไรรสชาติเป็นยังไง
พักผ่อนมาเพียงพอ
ออกงานเฮาหากินแนวกินได้เยอะไหมเฮากินเด็กแบบนี้เข้าใจบ่
เขากินดู
จุกจิก พอไปอยู่เฮือน
มันกินจุกจิกเพราะว่ามันใช้ อันนี้เยอะ
อยู่ไงมันกิน ไปกินซะ
อยู่เฮือนกินแต่ข้าวเพราะว่าขี้คร้านออกไปซื้อแนวกิน
อ่าฮะฉันบอกให้กิน
บวกกับเฮาแบบเฮาบ่สบายนำเนาะเฮาก็บ่ค่อย
อ่าฮะกินเขาอยู่เฮือน
ฮะ
อยากออกไปข้างนอก
อืม
เปิดแค่พวกแต่ที่เป็นมือเนาะหนูบอกเลยเขาเงินยำใด
เคยไปบ้านไอ้แต้มเธอหนึ่งแล้วก็อยากไปอีก
ไม่ร้านค้ามันไม่มีใกล้
อยากไปกินอะไรนะหมูกระทะเหรอ
หมูกระทะมันเป็น นั่นตอน ที่ไปอ่ะร้านมันร้านประจำเอื่อยมันปิด
แตงโมไม่ได้ไปใช่ไหมตอนนั้น ผู้ใดไปนะ อ๋อเออจำไม่ได้
มีสี่คนจ้ะ
เออเออ เสียแพงนะคะ ปีนี้กลับมาแล้วนะคะ เขากลับมาสู้ต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวออกงานไปผู้อื่นเขาเจ้าจอยเด้บางคนอ้วนขึ้น
อืมอยู่อ่อนคือ
7 นาที
เรื่องเนี่ยเป็นได้ไปเจ็บดังแน่เจ็บแขวถอนแขว ล่าสุดบอกหมอบอกว่าเป็นฟันคุด
นั่น
ฟันคุดอยู่ไหน ถอนหรือยัง
ไปเอ็กซเรย์ก่อน
พาไปแล้ว
มึงก่อนเด้อ
2,500หมอบอกว่าฟันคุดมันขึ้นใช่ไหม
มันปวดทั้งเทิงทั้งล่างนี่
มันคบกันไง
ใช่
มันอันนี้ มันต่ำกันย่ำยำเขา
มันก็กินข้าวบ่ได้บัดนี้ให้บวกจอยไปหนาบัดนี้
หุ่นดีค่ะจักหน่อยก็เหลือ30 โล
อืม
ลมพัดปิว โอเคค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขออนุญาต เบรกไว้เพียงสั้นนี้ก่อนค่ะ ขออนุญาตกินข้าวแลงก่อนนะคะ จะบอกเพื่อนคนว่าแมนจะกินข้าวค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย